สถาบันเสริมศึกษาทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ร่วมกับสถาบัน The Catch Fake Brand Name เปิดหลักสูตร Entrepreneurial Guide to Luxury Marketing รุ่นที่ สอง ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการตรวจสอบสินค้าแบรนด์เนมแท้ ปลอม ภาษี กฎหมายที่เกี่ยวข้อง และการตลาดออนไลน์ โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขา ผู้เข้าอบรมจะได้รับใบ Certificate จากทั้งสองสถาบันด้วย
อ่ะเอาเราคุยก่อนเออ
ค่ะก็ครูเจี๊ยบนะคะ The Catch Fake Brand Name สอนดูกระเป๋าแบรนด์เนมแท้ปลอมที่แรกในเมืองไทยนะคะ ที่กระทรวงศึกษาธิการรับรองค่ะ
ครับครูเอสนะครับจาก The Catch Fake Brand Name ครับ
ครับครูพิษนะฮะจาก The Catch Brand Name ครับ
ครับนพรุตนะครับ เป็นที่ปรึกษาผู้อำนวยการสถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์มหาลัยธรรมศาสตร์ครับ
ก็คอร์สนี้ก็เป็นรุ่นที่สองแล้วนะคะ จากที่เราเปิดคอร์สรุ่นแรกไปคอร์สผู้ประกอบการแบรนด์เนมนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ ก็มีการเรียกร้องอยากให้เปิดรุ่นสอง เราก็ทำการเปิดรุ่นสองในวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้มีนักเรียนประมาณ ยี่สิบสอง ท่านนะคะ
ครับก็จากรุ่นแรกนะครับเราก็อย่างที่คุณเจี๊ยบแจ้งครับว่าเอ่อได้รับความนิยมมากเลยนะครับคอร์สอันนี้เป็นเหมาะกับผู้ประกอบการเบื้องต้นนะครับรวมถึงภาษีรวมถึงการจะทำธุรกิจแบรนด์เป็นยังไงให้ถูกต้องตามเอ่อให้ถูกต้องอะนะครับแล้วก็ทำยังไงให้ไม่ผิดกฎหมายประมาณนี้นะยังไงนะครับที่ถามถามว่าอะไรนะ
โอเคครับ ก็ในส่วนของสถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ สถาบันก็เป็นสถาบันที่บริการวิชาการส่งเสริมความรู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับ ที่ทางโรงเรียน The Catch Fake Brand Name นะครับ มาร่วมมือนะครับ มีความร่วมมือกับสถาบันของเรานะครับ ในการทำหลักสูตรนี้นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เองในธุรกิจผู้ประกอบการแบรนด์เนมหรูเนี่ยก็จะค่อนข้างเติบโตมากๆนะครับ แล้วก็เท่าที่เห็นเราก็จะเห็นว่ามีคนเข้ามาในธุรกิจเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นองค์ความรู้วิชาการและก็เทคนิคในการนำไปประกอบอาชีพเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ในนามของสถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ก็รู้สึกขอบคุณและเป็นเกียรตินะครับ ที่ได้ร่วมมือกับทาง ที ซี เอฟ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
อ๋อ ก็ข้อดีของคอร์สนี้นะคะ หลังจากเรียนจบหลักสูตรนะคะ แล้วก็สามารถรับใบประกาศจากมหาลัยธรรมศาสตร์ แล้วยังมีสิทธิ์สอบบัตรผู้เชี่ยวชาญได้ ซึ่งบัตรตัวนี้นะคะ สามารถใช้กับหน่วยงานภาครัฐได้ ไม่ว่าเราจะไปตรวจกระเป๋า หรือประเมินทรัพย์ให้กับปปส ปปง หรือว่าทางศุลกากรนะคะ ทางหน่วยงานภาครัฐก็จะเรียกหาบัตรผู้เชี่ยวชาญตรงนี้ เราก็เลยมีการทำความร่วมมือกับทางมหาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ที่จะ ทำหลักสูตรนี้ขึ้นมา หลังจากเรียนจบจะต้องมีการสอบผ่านเกณฑ์มาตรฐานของสถาบันเรา แล้วถึงจะได้บัตรผู้เชี่ยวชาญนี้เพื่อไปช่วยหน่วยงานภาครัฐในคราวต่อไปค่ะครูพิษ
คุณพิษคุณพิษ
ก็นะครับการตรวจทุกวันนี้ก็จะค่อนข้างยากขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ครูพิษ
เมื่อก่อนนี่คือดูจากด้วยตาเปล่าเรียกกระเป๋าใบจริงมาดูก็ก็สามารถดูได้แต่ว่าหลังๆนี่ก็จะอาจจะต้องใช้ กล้องส่องที่แบบพันเท่าอะไรพวกนี้ฮะเพื่อดูแบบการยิงอะไหล่หรือว่าการ printing ของ canvas ต่างๆอะไรเงี้ยว่ามันต่างจากของแท้ของปลอม มากขึ้นยังไงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ของปลอมเขาทำมาค่อนข้าง ดีเลยเป็นลักษณะเกรดหลอกขายที่เอามาขายกันแบบเท่าราคาจริงอะไรเงี้ยอาจจะถูกกว่านิดหน่อยเพื่อจูงใจ
ครับกระแสทุกวันนี้ใช่ไหมครับเอ่อกระแสแบรนด์เนมสินค้า Luxury นะครับมันเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มนะครับก็มีผลกระทบไม่ค่อยไม่ค่อยมากนะครับเพราะว่าเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มเอ่อก็ยังมีการซื้อขายกันอยู่เรื่อยๆอะนะครับณตอนนี้ทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับในราคามือหนึ่งมันปรับขึ้นไปมือสองก็ต้องปรับขึ้นตามด้วยครับที่นิยมอยู่ครับในท้องตลาดเพราะบางคนเขาเล็งเห็นว่าซื้อมือสองเนี่ยก็ได้ราคาที่ถูกย่อมเยาลงมานะครับในราคาที่ว่ามันย่อมเยาแล้วก็สินค้าคุณภาพเนี่ยไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยครับ
เกณฑ์ของเราค่อนข้างมาตรฐานนะคะ ก็ต้องผ่าน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น อย่างรุ่นที่แล้วมีคนเรียนทั้งหมด สามสิบแปด คน รุ่นแรกสอบครั้งแรกผ่านไปแค่ สิบ คน เพราะว่าเราค่อนข้างตั้งมาตรฐานของเราค่อนข้างสูงว่าคนที่จะได้บัตรผู้เชี่ยวชาญเนี้ย คือจะคุณจะต้องมีความรู้ความสามารถจริงๆที่จะไปใช้กับหน่วยงานภาครัฐที่จะไปช่วยหน่วยงานภาครัฐได้ ก็อันนี้เป็นคอร์สที่สองแล้วนะคะ ก็ติดตามก็จะมีคอร์สที่สามก็น่าจะประมาณเดือนธันวานะคะ ปีนึงเนี่ยเราเปิดแค่สองรอบด้วยกันนะคะ สำหรับการเรียนคอร์สผู้ประกอบการค่ะ
ครับก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเริ่มต้นในการที่จะ ทำธุรกิจแบรนด์เนมหรือว่าใช้สินค้าแบรนด์เนมอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองใช้อยู่เนี่ยเป็นของแท้หรือของปลอมสามารถติดต่อที่ The Catch Fake Brand Name เพื่อตรวจสอบได้นะครับ
เอาก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อประกายแก้วเสาทองหลางค่ะ ชื่อปิ๊งค่ะ จากร้านปิ๊งแบรนด์เนมค่ะ
สวัสดีครับธนพลทองสินครับจากร้านยักษ์ใหญ่ใจดีแบรนด์เนมครับผม
ค่ะ ก็คือปิ๊งก็คือเป็นศิษย์เก่าของ ที ซี เอฟ อยู่แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้ได้มาเรียนซ้ำอีกทีหนึ่งค่ะ คือรู้สึกว่าเอ่อของปลอมยังไม่หยุดพัฒนาค่ะ เราก็ต้องมาพัฒนาตัวเองตามของปลอมค่ะ
เช่นกันครับเป็นลูกศิษย์เก่าเหมือนกันนะครับมาพัฒนา skill เพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวนี้ของปลอมค่อนข้างน่ากลัวมากๆเลยนะครับผม
ก็ช่วยได้เยอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือของแท้ของปลอมก็คือพัฒนาไปเยอะมากค่ะ ก็จะได้ช่วยเป็นเอ่อกระบอกเสียงในการช่วยดูของเพื่อนหรือของลูกค้าค่ะ ที่จะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของโจรแล้วก็มิจฉาชีพค่ะ
อันดับแรกเลย คนที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดก็คือลูกค้าที่ร้านครับผม ลูกค้าจะได้สินค้าแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ต้องกลัวเลย และที่สำคัญครับ บางส่วนนะครับอาจจะไปช่วยเหลือเพื่อนๆในกลุ่มแบรนด์เนมด้วยกันนะครับ กับเพื่อนๆพ่อค้าแม่ค้าด้วยครับ
ตอนนี้คือเยอะมากค่ะ เอ่อ ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือแบบมองเผินๆจากรูปก็คือมองออก แต่ว่าไม่กี่เดือนหลังเนี่ยค่ะ ก็คือต่อให้จับใบจริงเอาใบใบจริงกับใบปลอมมาเทียบคือยังดูค่อนข้างที่จะยากมาก จะต้องแบบทักปรึกษาครูจนรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว ต้องต้องซ้ำต้องทักหาครูบอกว่าต้องซ้ำแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่ของผมยังไม่เจอนะครับ เพราะว่าได้ทักษะจากการเรียนตั้งแต่รุ่นแรก ๆ แล้ว ก็ยังไม่มีอะไรที่ยากเกินไป แต่ว่าอนาคตไม่แน่ครับ เพราะว่าของปลอมนี้มันค่อนข้างน่ากลัวมากๆ
ค่ะสำหรับปิ๊งก็คือ เฟซบุ๊กประกายแก้วเสาทองหลางค่ะ
สำหรับผมนะครับก็ยักษ์ใหญ่ใจดีแบรนด์เนมเลยครับ search ก็เจอนะครับผมแต่ถ้าเป็นช่องทางใหม่ก็ TikTok ก็เป็น Hunter เอ่อ Hunter underscore bn นะครับผม
ก็อยากจะเอ่อสนับสนุนให้ทุกคนก็คือไม่สนับสนุนของเลียนแบบค่ะ เพราะว่าเจ้าของแบรนด์เขาเอ่อตั้งใจในการคิดค้นในแต่ละใบแต่ละสินค้าใช้ระยะเวลานานค่ะ เราก็ไม่ควรไปสนับสนุนคนที่เลียนแบบสินค้าของคนอื่นค่ะ
อย่างผมนะเอาจริง ๆ เลยตอนนี้เนี่ยสินค้าแบรนด์เนมแท้นะครับ ราคาไม่ได้ว่าจับต้องไม่ได้ จับต้องได้และ และที่สำคัญของปลอมยังไงคือของปลอมนะครับ ราคาเดี๋ยวนี้ผมเห็นคนขายของปลอมเนี่ยจะชนเท่าของแท้แล้ว เพราะฉะนั้นมีเวลาหลาย ๆ ร้านไม่จำเป็นต้องร้านผมหรือร้านคุณปิ๊งก็ได้นะครับ เพื่อน ๆ ในวงการเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้สินค้าดีนะครับเนาะลองดูครับ
ถึงสถาบันก็คือถ้าไม่ดีจริงคงไม่กลับมาซ้ำครั้งที่สองค่ะ
กันเองครับ แล้วก็คุณครูค่อนข้างน่ารักทั้งสามท่านเลย แล้วก็ช่วยเหลือนะครับ ช่วยเหลือลูกศิษย์ทุกคนไม่ว่าจะเรื่องคดีความก็จะเห็นเป็นคนแรก ๆ เลยที่อยู่ในหน้าสื่อข่าวนะครับ แล้วก็เพื่อนๆในคลาสก็ค่อนข้างช่วยเหลือกันดีครับผมมิตรภาพดีครับ
อืม ใช่แล้วก็ขอบสำหรับครูก็คือเรียนจบวันนี้ไม่ได้จบแค่วันนี้ค่ะเหมือนดูแลตลอดชีพแม้ตัวเองจะแบบเจ็บตัวก็ช่วยทุกเคสค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมเอกนะครับ พจนาถ พลศรีนะครับ เป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนของสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนะครับ ประประสบการณ์ก็คือทำกรมสรรพากรมาก่อนนะครับ ทุกวันนี้ก็เป็นวิทยากรนะครับ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาของบริษัท พี เอส Engineering นะครับ เป็นผู้วางแผนระบบแม้แต่คอมพิวเตอร์หรือแม้ระบบภาษีนะครับ การที่ได้มาที่นี่ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของแบรนด์เนมเกี่ยวกับภาษีอย่างไร มียอดเท่าไหร่ถึงต้องถึงต้องยื่น ยื่นให้ถูกวิธียังไงนะครับ ที่ไม่ให้จะโดนสรรพากรเรียกย้อนหลังได้นะครับ หรือแม้แต่ถ้าโดนสรรพากรเรียกย้อนหลังเนี่ย เราต้องทำตัวอย่างไรได้บ้าง ทางเราจะเข้าไปให้ข้อมูลและก็เข้าไปช่วยจน clear cut ได้ครับ ในเอ่อครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับสำหรับคอร์สนี้ครับปกติผมสอนที่ South East อยู่แล้ว South East กับอัธวิทย์บางนา ครั้งแรกเอ่อครั้งแรกประทับใจนะครับได้เอ่อได้รู้ข้อมูลของแต่ละของแต่ละท่านว่ามีเปิดร้านอะไรบ้าง แล้วก็มาจากที่ใดเพราะว่าคอร์สเนี้ยคือมันสำคัญจริงๆ เราก็ใส่ใจผู้เรียนจริงๆว่าอยากให้ผู้เรียนเนี่ยได้รับความรู้และสามารถนำไปประยะไปเอ่อประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ประมาณนี้ครับ คือภาษีเกี่ยวข้องกับทุกส่วนจริงๆแล้วภาษีเริ่มเริ่มตั้งเริ่ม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 ตั้งแต่ขายของอยู่แล้วนะครับโดยถ้าขายของได้เยอะเนี่ยตั้งแต่ล้านแปดเนี่ยเราก็ต้องจดแวตละพอเสร็จสิ้นปีเราก็ต้องยื่นภาษีบุคคลธรรมดาหรือแม้แต่จะจดนิติบุคคลเพื่อเป็นการลดหย่อนได้มากที่สุดนะครับเราก็จะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนของการลดหย่อนหรือลดค่าใช้จ่ายไปในคอร์สนี้นะครับ ได้ครับภาษีจริงๆเป็นเรื่องสำคัญถามว่าเป็นเรื่องน่ากลัวไหมกลัวครับคนไทยทุกคนกลัวภาษีอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่นี้โดนกันโดนย้อนหลังเลยครับเป็นเรื่องน่ากลัวแต่เราจะมาทำความเข้าใจนะครับภาษีเนี่ยก็เหมือนแฟนเราก็ต้องทำทำความเข้าใจให้มันลึกซึ้งจะได้ไม่โดนเจ็บตัวย้อนหลังครับ เอ่อส่วนการติดตามติดติดตามของเว็บไซต์ของหน่วยงานนี้ได้เลยนะครับของเอ่อของที่คอร์สอบรมได้เลยเพราะว่าผมก็จะคอยอัปเอ่ออัปเดตหรือแม้แต่ช่วยทางหน่วยงานอยู่แล้วว่าเอ่อมีปัญหาอะไรมียื่นยังไงยังไงหรือแม้แต่โดนสรรพากรเรียกทางเราก็สามารถเข้าไปช่วยไม่ใช่เข้าไปช่วยเคลียร์นะครับทำความเข้าใจหรือแม้ผ่อนได้นะครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมพันตำรวจโทธเนศรอาจกล้าจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องบทบาทหน้าที่ของผู้ค้าสินค้าแบรนด์เนมโดยเฉพาะมือสองนะครับที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายของกฎหมายฟอกเงินและกฎหมายก่อการร้ายนะครับแล้วก็จะแถมให้ด้วยกฎหมายฉบับใหม่ซึ่งจะมีผลวันพรุ่งนี้ เลยนะครับซึ่งต้องปฏิบัติแล้วครับ ใช่ครับเป็นกฎหมายที่จะมีผลในวันพรุ่งนี้เลยครับกฎหมายที่จะออกใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับที่จริงออกมาแล้วแต่มีผลบังคับใช้ในวันพรุ่งนี้หลักก็คือว่า ผู้ค้าเนี่ยผู้ค้าสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยต้องระมัดระวังในการที่จะไปสนับสนุน ทางการเงินหรือทรัพย์สินให้กับผู้ก่อการร้ายหรือผู้ค้าอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงนะครับว่าเราจะต้องระวังยังไงเราจะมีความผิดยังไง กฎหมายของกฎหมายฟอกเงินนะครับมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการที่ หลักมันก็ตรงตามชื่อก็คือการฟอกเงินนำเงินที่คนร้ายอาจจะได้เงินจากเงินไม่บริสุทธิ์มาแล้วเปลี่ยนมาซื้อสินค้าแบรนด์เนมแล้วก็เอาเงินที่บริสุทธิ์นี้ออกไปนะครับประมาณนี้รู้สึกว่าประทับใจครับที่นี่รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของสำนักงานด้วยในฐานะสำนักงานนะครับที่จะได้มาอธิบายกฎหมายใหม่ๆให้กับผู้ค้าได้ทราบครับอ๋อได้เลยครับคือทั้งที่สำนักงานโดยตรงนะครับแล้วก็ไลน์ส่วนตัวก็ได้ถ้าเกิดว่ามีข้อขัดข้องเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายเรานะครับ ไลน์ได้ครับ ไลน์ไลน์ที่สุดสามสามสี่เก้า ที ไอ เอส ยู ดี แล้วก็เลขสามสามสี่เก้าครับ